เต็มตา ไออรชุน
สภาพอย่างนี้มึงยังเอาอีกเหรอ
กับชา ดูแล้วหน้า เฉียวฉุน คนไม่มีศักดินา ไม่น่า มาคิด ขนง มึงหลงคอไหลเขาหง อย่ามาลง มาลุน มันหมูมา กาไก่ คิดถึงจัง ที่เกิดมาไรสกุล
สร้างความไม่พอใจครับ
จะเกิด ทำอะไรอย่างนั้นเหรอ คนอย่างมึงเนี่ยไม่ดูเงาหัวตัวเอง เฮ้ยเอาละชุนมึงมาพร่ำพอดกอดรักคนที่ชา ใช่สิ มึงชอบคนที่ชากูก็เช่นเดียวกัน มึงดูด้วย ดูกระดูกด้วยคนละเบอร์ มึงใคร ดูนี่จอจานบริเวณหน้ากูตัวจอก็ชัดเจนอยู่แล้ว ตัวจอนี่มันคือเจ้าใหญ่ที่สุด
ใหญ่ที่สุด
กูบอกเลย
ราเชน เจ้ารู้เปล่าว่าเจ้าเป็นน้องพี่ แต่เจ้าทำตัวแบบนี้ มันไม่ถูกต้อง ไปซะ แล้วพี่จะไม่นำความเรื่องนี้ ทูลต่อเสด็จพ่อราชัน
ถามกูสักคำหรือยังว่ากูอยากเป็นน้องมึงไหม
ใครใหญ่
กูนี่ไง
มึงอะไรใหญ่
ตัวจอ
กูนี่คอใหญ่กว่ามึงเยอะ ฮ่า ฮ่า อึ้ง อึ้ง
มึงพูดให้ดีนะพี่นายนะ
กูนี่คอใหญ่กว่ามึงเยอะ
จอเนี่ยเขาเป็นว่าเจ้า
ใช่
และคอของมึงอะไรมึงอย่าทะลึ่งนะ
เอ้าทำไมคอมันก็ คอเอ้า
คออะไรมึงพูดดีๆคออะไร
คอก็ คนจะสารช้างอ่ะ เออ
มึงยังใหญ่ไม่พอ
มึงใครวะ
กูเอง
มึงอะไร
มึงคิดว่าคอมึงใหญ่แล้วใช่ไหม
ใช่
ประธานโทษ
ทำไม
คอมึงยังไม่เท่าหอกูเลย
เฮ้ยยังมีใหญ่ของเราอยู่วะ
หอกูใหญ่กว่ามึงเยอะ
อยากกับกูอีก
ไม่มีหยาบคนของกูไม่มีหยาบ
กูไม่เชื่อ
ลิเกศรรามเขาไม่เล่นหยาบกัน
อะไรนะ
ลิเกศรรามไม่เล่นหยาบอ้าวเหี้ยอะไรติดตีนมันเนี่ย
เอาเรื่องไง
ไม่มีหยาบ
ขอนี่อะไร
หอนี่คือ
อะไร
หอย
เอาเฮ้ยเฮ้ยพูดดีๆอะไร
โอ้ย
อะไรอะไรอะไร
หอนี่คือ
อะไร
หอหงเหมราชเลย
หอใหญ่
ใหญ่
ยังใหญ่ไม่พอ เจอกู
มีอะไร
ต่อ
ต่อ
ต่อเต่า
ต่อตูดกูนี่แหละ
โอ้ เล่นหยาบเล่นหยาบ
ไอ้เหี้ย
เอาเฮ้ย
มึงคิดว่ามึงเป็นผัวกูแล้วมึงทำแบบนี้ไหมไหม
มึงอย่าเล่นหยาบเล่นหยาบจังมึงนะนะลิเกศรรามวันนี้เปิดป้ายสุดที่รักคนแรก
นี่ตูดหยาบเหรอ
ตูดนี่หยาบ
มันหยาบยังไง
อีเหี้ยมันเป็นสิ่งที่รูทวารออกมาเลยนะนะ
กูของมึงออกใช่ไหมแต่ของกูเอาเข้าอ่ะ
มาเนี่ยมาเนี่ย ลูกน้องข้า
อะไร ราเชน
องค์หญิงระวัง
กลับไปซะ แล้วพี่เนี่ยจะไม่ไม่เอาเรื่องเจ้า
กลับไปอย่างนั้นเหรอกูจะบอกให้นะคนอย่างมึงเนี่ยไม่คู่ควรชนทิชาหรอกเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมึงเนี่ยมันไอ้พวกเลือดต่างสีมณีต่างแสงไอ้พวกลูกน้ำผลปนน้ำข้าวกูจะบอกให้นะ มึงมันไอ้ลูกเก็บตกหยุด
เฮ้ย บอกเจ้าพูดอะไรอ่ะ
เฮ้ยอย่าอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
ราเชน เจ้าว่าพี่เป็นลูกต่างสีมณีต่างแสง พี่จะไม่ถือโทษโกรธเจ้า แต่เจ้าพูดคำนั้นออกมาว่าลูกเก็บตก ถอนคำพูดซะเดี๋ยวนี้
กูไม่ถอนกูจะถอนได้ยังไงอ่ะก็มึงไม่ลูกเก็บตกจริงนี่หว่า
ถอนคำพูดเดี๋ยวนี้ไม่ถอนเหรอราเชน
ยอมไม่ได้พระองค์ท่าน อย่าไปยอมมันไปยังไง
ยังเล่นหน้าแพ้กูนะเดี๋ยวแม่งโดน
เล่นนะไม่
เกิดเป็นนรชนให้เครื่องขุนหัวใจ ราเชนเจ้าเป็นอย่างไร
ปล่อยเข้าจอ
ถึงมีนิสัย ลำเส้น ในฐานะ เป็นน้อง มาพูดเจ้าของ ตั้งหาก ไม่ยอมหยุด พูดมาก ทำไมปาก จึงเหม็น จะพามา ออกจากป่า คงพายาก พาเย็น
เป็นไง
อย่าไปยอมพระยาค่ะพระองค์
กูไม่ยอมแล้วมันต่อยกูไม่เห็นไงวะ
มีอะไรใส่เข้ามา
กูอยากจะขอดูถูกมึงมันในลูกเก็บตก
เฮ้ยเอายัง
จะให้กูไป สู่ห้อง กูขอยก ขอเว้น มึงมันลูกลงพ่อ กูนี่ขอ ค้าขา นั่งกินฟ้า มึงกล้าว่า กูไม่อยา เพิ่งจะเห็น นี่ไม่ใช่จอเจียวเจ้า ตัวจอลูกเจ้า ชัดเจน
เฮ้ย ได้ พี่จะสั่งสอนเจ้าเอง
มึงมาแย่งอีนี่กับกูไหม
กูให้มึงเลย
มึงดูมึงดูลูกพี่มึง
อ้าว
โอ้โหแล้ว
พระองค์ระวังพระยะค่ะ
การแสดงไปเรื่อยครับ เอ๊ะ เป็นไง
เสียฟอร์มหมดพี่พระองค์ท่าน
ลุกขึ้นมา
นั่นไง
รู้ว่าสู้ไม่ได้อยู่ไม่ได้นะครับ
มึงยาวไง เฮ้ยมึงยาวไง
เอาไง
มึงยาวไง
เอาไง
มึงเอาไง
ตามไป
ไปดิ
เอาไปดิเออกูไปอยู่นี่ไงมึงจะดูกูทำไม
ไปดิ